เจ้าจักอยู่แล้วว่าเจ้าสิเอามาเฮ็ดเถียงทุกเทื่อเจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้ เจ้าก็เลยต้องตัดอันนี้มาเป็นชิ้น
แม่น
เพื่อสิมามัดไม้บ่ให้มันไหลลงตอนเจ้ากลางอันนี้ เอ้ยเตรียมการบ่ธรรมดาได้ตัวก็ได้เนาะ คือได้การนี่เพิ่นเอายางในรถนี่สีกเป็นเส้นน้อยๆมามัดไม้ที่มันเป็นระแนงระแนงนี่คือเวลา
แม่นอย่ามันตก
อย่ามันตกใส่หัวเนาะ
แม่น
เออเอาอีหล่ะเดี๋ยวอ้ายสิมัดซอยก่อนวางกล่องก่อน ไปหูดเขาเด้อบัดนี้พ่อเอ้ยอยากเบิ่งวิถีชีวิตเพิ่นว่าเพิ่นหูดเขา มันเขาบ่หวาดมือบ่อยากจักหั้นนะ โอ้ทางลงกับสั้นคักแท้เนาะน้องเนาะ
อันนี้แหละแบะลูกไม้หินจะตายมันนะ
แบกหน่อไม้ขึ้นนะแบกขึ้นสั้นตัวนี้นะ
เออ
ปาดโถ
จะได้มาจะห้ามาจะแบะก็ถึงคนเขาซื้อก็ถึง
เขาท่า แม่นบ่
เขาไม่ได้ซื้อกันนั่น
โอ้ยเนาะบรรยากาศแบบบ้านๆเด้อทุกคนเด้อ เป็นวิถีชีวิตจริงของหนองมอนชาวผู้ไทยเด้อันนั้น
พอเราเข้ามาจากหมู่ป่านะ
โอ้เข่าบ่น่ะ
เข้าเลยสอบเข้าได้มาเนี่ย
โอ้
พูดมาแล้วก็ใช้สอบแปะมาสิแหละ
อันอยู่ในเรือนะกระสอบเข่าได้ทุกคนเลยซีกระสอบนะ แบกขึ้นเฮือนอีกเนาะ โอ้ยสุดยอดอหลีเด้บางเนี่ยเป็นวิถีชีวิต คือเฮือนใกล้น้ำก็ได้ใส่เรือเนาะ โอ้โดย ทุกอย่างมีแต่เรือทั้งนั้นเลยนี่ ปกตินั่น ไปหูดนั่นได้มือละจักเปาเขาถามเนี่ยนะ
ไปมันมือนะเท่าคำผู้
เออ อืม
ฉันจ้องคนก็แค่ขี้บอกว่าอ้าว
สองคนได้ซีกระสอบพุ่นที่แม่
เออขันข้าวค่ำ
โอ้แต่ฮอดคำนะแต่ส่วนมากเขาบ่อยู่ปานนั้นมันบ่
อืม เออ
เป็นหยังคือบ่อยู่ปานนั้นมันฮ้อน
มันฮ้อน
มันบ่ไหวเนาะ
แดด
แมน
แดดเนาะเบิ่งโอ้ยพายถุงกระเที่ยวก็ได้เข้าท่าแท้ นี่แหละเด้อชีวิตไอ้มอนก็ได้ไผอยากจักชีวิตเพิ่นกันนี่แหละ แบกเรือขึ้นแบกเรือลงกับแม่นี่แหละ โอ้ย
เข้าเลยเข้า
เข้ามาทุ่ง อันยังสุดตา
ให้มันนั่งกลางได้มานั่ง
โอเคบ่ให้เฮาพายนำบ่คือเก่าบ่
ตายเพราะจอดโซ่นี่
โอ้ใกล้ๆนี่
ย่างไป
จอดจอดนี่แหละย่างเอาเดินเอา
โอ้
เอาหลอนแก้งของแห้ง
จุด โอ้จอดนี่ย่างไป
เออเขาจะพายไปเลย
โอ้
พายชนเม่งพายชนก้อย
เบิ่งแน่พุ่นนะ ย่างไป จักลักแต่ละมื้อจะไปนะ
ว่าไก่เติบได้มาเลย
ใกล้เติบบ่
ไปได้สามลักอ่ะ
3 กิโลพุ่น โอ้สุดๆแท้สุดยอดแท้
เขาไอ้พันอย่างย่าง
เออย่าง
คอยไปเมื่อก็อยู่ เมื่อก็พัก
โอ้อันนี้สิข้ามภาคไปที่ซื่อนี่
ตู้จุ่มน้ำ
สู่ไม้ได้เฮ้ยกำลังแกะได้เฮ้ย
อย่าจุบน้ำได้ตายเลย
มันบ่เป็นตัวนี้บ่เป็นหยัง
กันน้ำ
เออ ไปแล้วครับวิถีชีวิตของน้องมอนประมาณนี้แหละหลายคนว่าอ้าวสาวผู้ไทยมางามแท้แล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกบ่แล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกดอกเรามุดเวียกเลยวะ
ตากแดดถึงมือ
ถึงหาลงไปไฟหายพร้อม
ตากแดดทุกมื้อ หาหน่อไม้ไผ่หายคือหาขายได้บ่แม่นหาแล้วให้มันหายเด้ภาษาผู้ไทยเพิ่นว่าหายพร้อมก็หมายถึงว่าหาขายพร้อม
ขายพร้อมดองพร้อม
แสงแดด ขายพร้อมดองพร้อม ถุงละ 10,000 เนาะ
แม่น
ปาดโธ่ เดี๋ยวสิประกาศอยู่หน่อไม้เนี่ยไผสิซื้อเนาะถุงละ40 บาท
ซื้อซอยเด้อ
บอกว่าถุงละ40เนาะ
แม่
<laughs> กำไรปันครึ่งบ่เคย
แม่น
<laughs> คักแท้เฮาก็ได้เนาะกำไรปันครึ่งว่าซั่น ครับ นั่นแม่ทัพใหญ่ได้อยู่ทางนั้นแม่ทัพใหญ่นางอยู่หัวเรือ แล้วว่าวันนี้เราสิพาเฮาไปแบบย่างป่าย่างดงจนเอาแบบลีนลากเลยว่าซั่น คืออยากไปแท้แล้ววะ
อยากจะพักผ่อนกำทาง
ความหมายเราคือ อยากให้เห็นวิถีชีวิตของเราก็คือแบบนี้ทุกมื้อจนกว่าเขาสิแล้วแม่นบ่ ต้องมาหูดเขาทุกมื้อจนกว่าสิหูดเขาแล้ว ใส่กระเป๋าแล้วเอามาเลยติคือใด
ใช่ขึ้นเลยเหรอ
โอ้ยค่อยมีแพ้แบะเด้
โอ
ป้าอันไอ้ไปเอาเฮ้อ
้ โอ้หูดแล้วให้อ้ายไปเอา
แม่น
บ่ตึกโลดว่าซั่นลงก็เด้อทุกคนเด้อลงเรือโอ้วาดหมายถึงว่าเอาเข้าข้างก่อน แม่นบ่เฮ้ยได้นี่เนาะได้อยู่บ่
ได้ จักหน่อยจักหน่อยจักหน่อย
โอ้กำลังแปลงเรือ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แปลงเรือเสียให้เฮาขึ้น ได้ปะ
เอาย่างอ้อ
เป็นวิถีชีวิตของสาวผู้ไทยเลยครับเด้อ สาวผู้ไทยคนโก เอาขึ้นไปส้นเรือเพิ่นนั่นบัดนี้ สิมาเรือเขาเจ้าเลย ได้การ เดี๋ยวจากมือก่อนสิพา FC มานั่งเรือนำอยู่เด้อมอนเด้อ
โอ้ยแม่น
พามานั่งเรือแบบให้ตัวพายขึ้นพายลงนะ พายขึ้นแสนพายลงแสนนะเฮ้ยเอาอยู่วะเฮ้ย
เอา
เอาบ่ไกลปานใดนะเฮ้ย
ไปก็แจ้งยกมา
มันไกลโพดหอดแก่งนะ <laughs> โอ้หาหม่องจอดปลารถแท้เนาะ
เชื่อแจะกระแจะอยู่ยังเข้ามือ
โอ้สิล็อก มันบ่ลักกันดอกบ่แต่ว่าหากย่านเขาเจ้าเอาเมื่อเฮือนแหละเฮาสิบ่มีเรือเมื่อ
เฮา เออ แม่น
โอ้มีลักอยู่ติ
บ่เนาะ
บ่เสียเนาะแถวนี้เนาะ
บ่ได้เชื่อแต่ว่าเขาห้ามไปก่อนเขามือก่อน
เขาเมื่อก่อนเขาเห็นเรือบ่ล็อกเขาก็โอ้ยขอเมื่อก่อนเด้อเนาะ
เออ เออ
เฮากะ ลอยน้ำขามแล้วเนาะ <laughs> มันว่าลอยเด้อตัวแต่เฮาบ่ลอยได้ว่าซั่น นี่ครับมีการล็อกเรือไว้เห็นบ่
เรื่องอย่างนี้เขาพอเอามือได้
นี่ ล็อกกุญแจไว้อย่างดีเลย
อืม
แม่เดี๋ยวเฮ็ดดอกกุญแจเสียเด้อแม่เด้อ เฮาสิได้พากันย่างเมื่อเด้อ
บ่เชแล้วแม่พูดใช่
ไป
ไปจะได้มาเฮาสิถือนี่
ก็ยัง บ่
บ่เฮาสิถือตัวนี้ซอยนี
แม่พันชื่อน้ำนักเด้
่ เฮาถือแนวนักนี่แหละ
มีตัวนี้เบาเยอะ
ไป ให้ขึ้นไปทางไหนบัดนี้
ไปนำทางเลย
โอ้คักแท้
นี่แหละหาหรือไม่เอ็มมาเด้
คือบรรยากาศแบบบ้านๆเด้อทุกคนหน้าตาเฮาก็สิมืดสิค่ำแน่เด้อเพราะว่าเฮาถ่ายย้อนแสงแดดนะสิไปเบิ่งสาวผู้ไทย หูดเขาว่าเอามือหูดเอามือธรรมดานี่หูดมันคือบ่บาดมือนะเฮาอยากจักนะ ไปแล้วครับ เพราะว่าพันเขาสิคือกับพันเขาอยู่ ลาวเทิงบ่หั่นนะเพราะลาวเทิงเพิ่นพันเขาเพิ่นมันบ่มีน้ำ นี่แหละทางไปก็ได้ เป็นแต่เย็นแท้เฮ้ย เฮ้ยทางเป็นห้องเป็นห้องขึ้นเลย บ่ทันได้ไปฮอดไซแล้ววี่หมวกแล้วไอ้มอนก็ได้ ฮ้อนเลย
นี่ก็ ไม่มีอ้อไม่
บ่ออกบ่
เดี๋ยวนี้หาลูกไม้ตรงนั้น
หากะหาแถวนี้บ่แม่
แม่น
แค่นี้ลองแกล้ง
โอ้ลองไปเรื่อยๆ เพื่อสิได้ขายเทื่อละ50,000เนาะเบิดมื้อเนาะ
แม่น
พอได้50,000แล้ว กำลังขายปุ๊บลูกแอวกินขนมเบิดแหละ
เขาลัดทางไม้ไปทางไม้นะ
เขาอยากมือ
ป๊าดทุกคนเลยเบิ่งแน่นะ ยางมาฮอดพี่แบบเป็นอีกแบบหนึ่งมันนี่มีแต่ดอกไม้เต็มหนึ่งขางสองขางข้างจักดอกไม้ยังสั่ง
ดอกไม้ธรรมชาติ
ดอกไม้ธรรมชาติมึงเนี่ยพุ่นนะ
ท่องเที่ยวได้ดอกไม้เลย
อู้พุ่นนะ เต็มเลย หน้ากับว่างามแท้เป็นตาไซเบ็ดกบแท้เฮ้ย พุ่นนะ เสียงแมงอีดแมงเอิดห้องกิ๊กกากกิ๊กกาก ได้บรรยากาศแบบบ้านๆวิถีชีวิตชนบทเนาะทุกคนเอ้ย คอยถามเจ้าเนี่ยเจ้าย่างแบบนี้คู่มือบ่ขึ้นได้ไหน
กูมือ
โอ้ย3 กิโลนะ
แม่บัดหมาพี่อองเข้ามาเต็มมานี่
มันมากกับแบกเขาออกมาอีก
แม่น
โอ้ย มันงามอยู่วิวภูเขาเนี่ยแต่ว่าเฮาว่า น้ำมันในเหือมันออกไปแล้วน้ำมันในหน้าผากออกไปแล้ว <laughs> ป้าโธ่ ย่างพาสวนกล้วยสวนมันเนาะแม่เนาะ มันเป็นวิถีชีวิตของเฮาแบบนี้เนาะ
แม่น
มันเลือกบ่ได้เนาะ
อืม
แต่เกิดแบบนี้
ได้เกิดเนาะ
เกิดมาในพ่อแม่พาให้แบบนี้เลย
โดย
ต่อเว้นเลย
แมน
ขาลูกขาล่างเอฟอีก
บานี้มอน แม่พามอนเฮ็ดต่อไปมอนก็ต้องพาลูกเฮ็ดอีก
แม่น
โอ้ มันสิมีคนหนึงดอกบ่เฮ็ดน้ำเฮานั่น เอาอลีได้บ่ว่าอยู่ไสได้
แม่
บางเทื่อเขาไปแต่เช้าแต่น้อยแต่นึงน่ะเขาเมื่อยเขาล้าเขาบ่อยากเฮ็ดจังซี่นะ หาเฮ็ดแนวใหม่
จากลูกกับอีมอนนี่ได้เอ็ดละแม่ได้แบบนี้เลยลูก
ก็ได้ไอ้มอนเนาะเป็นคนเฮ็ดเนาะ
อีนั่นผู้ไปนั่นเราไม่ได้ไปหาจักเธอนะ
ผู้ไปแล้วบ่มักแล้วเราเมื่อย
เราบ่มักได้ไปกูป้าแบบนี้
เราบ่เอาแล้วเราบ่มักเนาะ มักไผมักมันมันว่ากันบ่ได้เด้อเนาะแม่เนาะ
เรา แต่น้อยแต่แม่พาเฮ็ดนั่นได้ก็เฮ็ดน้อยเฮ็ดเนี่ย้
โอ
ทางให้
เพิ่นนั่นบัดหาแนวนึงนะบัดนี้เพิ่นนั่นบัดหาเงินบัดนี้ พอได้ปอนให้แม่ย่ำหิวเนาะแม่เนาะ
แม่นเลย
เอาซอยกันคนละอย่าง
คือข้าวเมื่อกี้กับเงินน้องแหละมัน
ซื้อข้าววังกี้กับเงินเพิ่นนั่นแหละเงินน้องสาวเพิ่นอยู่กรุงเทพพุ่น
เป็นยังล่ะ
เอื้อยอยู่ทางนี้ก็เบิ่งแม่เนาะ
แม่เลี้ยงแม่
เลี้ยงแม่ก็เฮ็ดเวียกซ่าแม่เนาะปีกายนี่บ่ได้เฮ็ดซ่าตี
บอ
ได้เฮ็ดปีนี้เนาะ ก็ยังดีเลยเนาะแม่เนาะ
ปีหน้าจะให้เราไปอีก
มื้อนี้นะเฮามากับแผนกผลิต และก็แผนกเก็บเกี่ยว และแผนกคูดนะ ก็แม่น แผนกอัน เก็บกู้น่ะบ่ทันมาน้ำลังพุ่นจนกว่าสิคูดใส่กระสอบแล้วมันบ่
แม่
ก็บอกให้แผนกเก็บกู้มาเก็บกู้เนาะ
แม่
ยางพาสวนกล้วยไปได้ทุกคนเลย ไผหิวกล้วยสุกก็กินได้เลย แต่ส่วนมากเพิ่นบ่ป้าให้สุกเนาะเพิ่นสิตัดไปขายเลยเนาะ
แม่ ก็คนมีหลักเป็นราคาเลย
เออ หลังจากเข้ายางมาสักพักหนึ่งเฮากับมาฮอดเทียงไอมอนแหละครับทุกคนครับ
บ่แม่นดอก
เฮ้ยบ่แม่นติ
เพียง
โอ้ยดีใจเบิด โอ้ยว่าสิได้นั่งเลยกำลังสิว่า โอ้ยกายเทียงอีกบ่เฮ้ย
แม่น
โอ้ยเอาตามนั้นแล้วสันกำลังดีใจเว้ยโอ้ยกำลังสิได้นั่ง
อันนี้เขา
เบิ่งว่า <laughs> เบิ่งเครือน่ะกำลังดีโอ้ยดีใจแล้วฮอดเทียงแล้วว่ะเห็นเขาดิเด้นึกว่าเขาพูดที่ไหนได้ใกล้จักเทียงจักสิฮอดบัดนี้
แม่น
อีก2เทียงคุณบ่
เออ
เอออีก2-3เทียงเด้อทุกคนเด้อ
อันนี้เขา
แต่ว่ากันไว้นี่ให้เพิ่นได้อย่าไปพูดเขาเพิ่นได้เพิ่นสิให้ได้
เป็นจับเลย
เพิ่นจับได้ว่ารักเขาเพิ่นเนาะ
แม่น
ผ่านน้ำเนาะมอนเนาะผ่านห้วย แล้วก็ผ่านสวนกล้วย ผ่านสวนมัน ผ่านไร่นาบัดนี้ตัวผ้าอ้ายมาหมุนยาฆ่าบ่บัดนี้
แม่น
โอ้ หมุน โอ้คักแท้ เห็นแล้วเด้อทุกคนเด้อชีวิตเพิ่นทุกมื้อน่ะแบบนี้แหละเด้อ ชีวิตไอ้มอนก็ได้ ปาดเขามางามแท้อันนี้
โอ้ไอ้มอนละ
หุย เขาจนถ่วมหัว เขาพวกนี่นะ
เขาค่อยนี่แหละ
อันนี้
เอาเดี๋ยวกระเจ้าสิมาหูดจังได้เขาบ่ทันได้ออกอยู่
อ๋อตัวนี้ละมันบ่ออกตัวนั้นละมันออกไว้ผู้แม่จะ
โอ้มี2,000
3,000
ครับ
โอ้มี3,000พูนน่ะ
แม่น
โอ้ไอ้มอนนี่ฝีมือดีตัวกับแม่ปลูกเขานี่ท่วมหัวเลยนี่
นำเอาเองได้เลย
อุ้ยเขาซับอลี
คุณมอนชักแม่ละนำ
โอ้โห
เฮ็ดเองบ่ได้
สองสหายได้นี่แม่นบ่
บ่
แม่น
สองแม่ลูก
สอง
แม่น
บางมือกับลูกกับหลานมานำ
แม่ลูก แม่
อุ้ยเขางามอลีทุกคนเลยเฉพาะเพิ่นว่าเขาเฮางามได้ปีนี้แม่นอลีเนาะ อุ้ยคักแล้วคักแล้ว
ชมหัวเลย
ถ่วมหัวเลย
กำลังสิออกไอ้
อีกบ่เฮิงเนาะ
ตัวนี้กำลังที่อ้อเป็น ลูกใบนี่กับขยะนี่
โอ้เจ็บต่อได้เลย
คือ เฮาจักแหละเขาเป็นหยังจะงาม คนงามดำเขามันก็งามเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเอ้ยอ้ายเข้าใจแหละบัดนี้ไปไปไป
นี่ยาวนี่นะ
มอนเอ้ยเฮาก็ยอมรับอยู่ว่าเขาเจ้างาม แต่อันนี้นะมันเป็นหยังอันนี้นะ
เทง
เถียงเจ้าว่าอันนี้นะ
แม่น
ห้าง
เถียงสัวข้าวเอาพ่อได้ส้นนั่งบ่ได้แม่นส้นแดดเด้ หลังคาบ่มีก็สิว่า <laughs> เอา พ่อได้ส้นแดดสองแม่ลูกเพิ่นมาเพิ่นกันนี่แหละ
แล้วเอาอันนั้น
นั่งจกมกอยู่นี่แหละ
แฝบัดมาแล้วบัดแล้วแหละฮือมือจะมันหาด
โอ้เอาแพร่มากลางเอา
นี่แผลนี่
แม่น
โอ
แล้วบัดมาแล้วเอามากลาง
้
เบิ่งนี่เศร้านี่ บาจะเกี่ยวเอาตัวนี้ไอ้มันนี่ เขาจะเกี่ยวเอานะคะตัวนี้
แม่ทางก่อน
เดี๋ยวอันนี้คือสิเกี่ยวเอาเขาคนละพัน
แมน
โอ้อันนี้พูดบ่ได้ถ้าพูดก็สิเลือดอาบมือเลยแล้วนี่แม่นบ่
ไปว่ารถอันนั้น
แมนมือกับบ้าน
โอ้เขามันคนละพัน
เข้ามาเฮ้ มันเป็น
เขานะมันมีหลายพันเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวเฮาสิทายให้เบิ่งเด้อนี่คือเขานี่คล้ายๆกับเขาหน้า
แมน
ถ้าเขาหูดนี่รับรองได้เลือด แต่เขาอันนี้นะมันสิเป็นเขาให้
แมน
เม็ดมันสิกลมอันน่ะเม็ดแบนนะทุกคน อันนี้เม็ดมันสิกลมแล้วก็บ่มีน้ำ เนาะ
คอยเอ็ด
เขามีหลายแบบหลายพันธุ์เด้อทุกคนเลย
มาเรียกเบิ่งแม่
นอกจากเธอสิเป็นอันคนดำไห้ดำหน้าแล้วเธอก็เฮ็ดเฮือนได้เองอีกต่างหากได้นี่
เพลงเป็นนี่
เฮ็ดเทียงก็เป็นอีก
เอาไม้มาไอ้มัน
เอาตัวใด
ตัวใดก็ได้
ตัวใดก็ได้มันบ่
ตัวนี้มา
พอว่ามุ่งพอจัด
นี่ มุ่งพ่อได้นางส้นมันบ่ระวังถึงแม่เด้อหันเด้อ โอ้ยอันนั้นกล้วยนะปลูกไว้กินโดยเฉพาะได้นี่เนาะ
พี่จังตัดอ่ะสุกแล้ว
นะ
โอ
ตัดเลยแม่
้
ตั้งสมุด
ได้การว่าง่ายว่าหิวข้าวเนี่ยบ่ต้องเมื่อก็ได้นี่กินกล้วยเบิด2 หวีกับเทศต่อได้เลยนี่ สวนไอ้มอนเด้อทุกคนเลยบรรยากาศสวนเพิ่น
ความทุกข์ในชีวิตนะนี่แหละ
ความทุกข์ความยากเพื่อสิเลี้ยงลูกขึ้นมาใหญ่ปานนี้ก็ต้องสู้ซนขนาดได้เบิ่งเอาเด้อทุกคนเอ้ย
คันปีว่าน้ำท่วมกับน้ำท่วมเสียบ่ได้กิน
บ่ได้กินซ้ำ
แม่เที่ยงให้จะหักละก่อนมัน
แม่น เออ คันว่าบ่ได้น้ำในนี่ก็ได้กินลูก
ไอ้มอนมันกลุ่มเบิ่งเทียงมันแบบว่าเบิ่งน้ำหนักเขาแล้วนะบ่มั่นใจหั่นนะทุกคนเลย อ้ายกูสินั่งได้อยู่บ่สิว่านะ
ได้บ่เป็นหยัง
คือเจ้าจักอยู่แล้วว่าเจ้าสิเอามาเฮ็ดเทียงทุกเทื่อเจ้าต้องเฮ็ดแบบนี้ เจ้าก็เลยต้องตัดอันนี้มาเป็นชิ้น
แมน
เพื่อสิมามัดไม้บ่ให้มันไหลลงตอนเจ้ากลางอันนี้ เอ้ยเตรียมการบ่ธรรมดาได้ตัวก็ได้เนาะ คือได้การนี่เพิ่นเอายางในรถนี่สีกเป็นเส้นน้อยๆมามัดไม้ที่มันเป็นระแนงระแนงนี่คือเวลา
แม่นจะมันตก
อย่ามันตกใส่หัวเนาะ
แม่
เออเอาอีหล่ะเดี๋ยวอ้ายสิมัดซอยก่อนวางกล่องก่อน
บ้างมือก็พ่อไม่รู้นี่มูลเป้ามูลเป้ามาสิ
เดี๋ยว เกี่ยวเอามันก็บอกว่ามันหลายกว่ามันหลายกว่าได้มันได้หลายกว่าได้เกี่ยวเอานะ
ได้กว่า
มันได้หลายได้เร็วกว่าได้
เออ
เฮ้ยบ่พูดเร็วกว่าวะ
สองคนกับแซมสองคน
บ่เกี่ยวไหวกว่าได้เกี่ยวจับวัดจับวัดจับวัดรถไอ้มัน
เกี่ยวไหวกว่า
แต่ว่าหูดนี่
จ้า
มันช้าแต่มันจำเป็นต้องได้หูดมันบ่
ซาพัดว่ามันได้รถแฮะ
แม่น
เอ
มันเฮาเป่ารถแต่ว่าซาซื่อๆ
อ
เอาอย่างตะแดดอย่างหุ่น
วันนี้ผัดยังห้นยังพลาดไอ้เอ้ย
โอ้เขาให้ชุบเลยเบ้ บันสันแลม โอ้พอดีแล้วเขาได้ห้าเป่าสุดท้องเขาได้
พอดี บอกเขาก็กิน
พอกุ้มเขาแล้ว
ไผ
เขา
สองผัวเมียนะ
เขา
อาย
เออเขาอาย
หาเป้าก็คุ้มแล้วบ่
พุ่นแผ่นหนึ่งหัวผู้พุ่นกระทางสองแผ่น
เอาอีกไหมเอามาทางนี้
ฮะ อีกมันบ่
โอ้เทียกอย่าหักเลยไอ้มัน
เอาอีกจักอันเอาอีกจักอัน
เอาตัวนี้เอาตัวน้อยๆเนี่ยเออใหญ่
นี่เอา สามบ่
อันนี้เอานี้เอาอันนี้อันนี้
เอาสามนี่เอา
เออ หยิบออกก่อน
ใครอยากมาปลูกเฮือนปลูกซ่านอยู่กับสาวอุทัยกันนี่เด้อหลังบ่ใหญ่ดอกซ้ำนี่เราก็พอใจแล้วเด้อ
เออ เราบ่ห้าล้าน เราเฮ็ดได้
เราบ่เอาหลังใหญ่ดอกเราว่าไผอยากมาลำบากกับสาวผู้ไทยกะมาปลูกเฮือนซ้ำนี่อยู่เลี้ยงกันได้กลุ่มกับพ่อแล้วอะ แม่นบ่ล่ะ
บ่ได้เงินซื้อมาม่ากินกันแล้ว
นี่
พอได้ซื้อมาม่าว่าซั่นเก็บผักหักนอ
เออ แล้วบ่ได้ยังบ่ได้ตี อ้อยให้ลูกเอ้ยนี่
ตัวจะดึงไปพุ่นบ่ มีจักพื้นอันนี้นะ
สอง
โอ
สอง้
เอาซ้ำนี่ก็พออยู่เลยแหละอีหล่าเอ้ยเอา ได้การแล้วครับ พอได้ลบแดดเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็คือสิบ่แดดดอกเบิ่งทรงละ
จักและจะเดือดพ้นแล้วลูกเอ้ย นี่เขาพังให้ธรรมชาติได้คุณมัน
อู้
ว่าได้กินบ้างไหม
เขาให้บ่นี่นะ
เข้าพางมันเป็นคือหมดอ้อยนะลูก
มันเกิดเองบ่
ปุ๊
บ่ได้เกิดมันเขาปู
โอ้จะปลูกเอา
เออปูไหนมันนะ
อันนี้เดียวไปปุ๊
อันนี้บ่ในมันแก่แล้วบ่นี่แม่
แกแล้ว
แกแล้วปูก็ได้ทำนี่ลูก
อันนี้เฮาไปเฮ็ดหยังกินอันนี้นะ
เขาบ่ได้กินเขาปูซื่อๆเขาบ่ได้กินตัวนี้เขากินกกมันนี่ อันนี้มันหมดคืออ้อยเอิ้นว่าอ้อยให้
อันนี้นะเฮาเอาไปปลูกเพื่อสิกินลำมัน
เออ
ลำมันคือลำอ้อย
ลำอ้อย
คล้ายๆลำอ้อยแต่มันบ่ใหญ่ซ้ำอ้อย
แม่น
เดี๋ยว
บ่ได้กินอันนี้ละเอาเว้นผู้
สิให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นข้าวพาง
เข้าพางเข้าพางเลย
ข้าวพาง
เออ
นี่ทุกคนเขาสิให้เบิ่งนี่ นี่แม่เราตัดมานี่คืออันนี้นะคือข้าวฟางเด้อ
เนี่ยไม่มา
ข้าวฟาง
เนี่ยไม่ตัวลำ
ตอนแรกเขานึกว่าข้าวฟางนะนึกว่าปลูกแล้วก็กินในมันได้แต่บ่แม่นนะทุกคนปลูกเพื่อสิกินต้นมัน ต้นมันสิหวานคืออ้อย แต่มันบ่ใหญ่ซ้ำอ้อย แต่บ่ได้เกิดธรรมชาติต้องเอาในตัวนี้นะไปหว่านปลูกให้มันเกิดเพื่อสิกินลำมัน สุดยอดครับสุดยอดเฮานึกว่าสิเอาอันนี้ไปเฮ็ดคือเขาหั่นนะบ่แม่นเด้อ แต่การ เตรียมฟืนมานี่จะเตรียมมาเฮ็ดหยังนี่
ดังไฟ
ต้องเป็นหยังต้องดังดังดังตลอดคือบ่ดังตอนเฮ็ดกินอย่างเดียว
อยู่
โอ้ยุงหลาย
ดังให้มันแบบมาให้มาส่วนกับดังไฟมันอุ่นดิ
ให้มันอุ่นใจ
แม่
โอ้กับยุงมันหลายเดี๋ยวก็ถามเนี่ยตอนเจ้าสองคนมาทางหกๆนะมันบ่ได้ห้ามเจ้าไปเหมือนที่ยุงซะ
ยามมันบ่มีเด้
ยามนั้นบ่มียุงเลย
โอ้มันฮ้อน
ยามหนาว
แม่น
โอ้มันแดดยุงบ่มี
เดินชามแล้วมันบ่มียุง คันฮอดเดินหกแล้วจังมียุงอ่ะ
โอ้เข้าใจแล้ว
แบบนั้นแม่ผู้เฮ็ดให้เลยแม่สำนานเบิ่งคันฮอดเดินหกแล้วมียุงมีหิน
โอ
คัน้คาเดินชามไปใช่
ยเนาะเฮาบ่จักเคย
แล้วบ่มียุง
เฮานึกว่ายามเจ้ามาทางน่ะโอ้โหบุญวันบุญวัน
บ่มีบ่มีเลย
บ่มีเลย
บ่มียุง
แต่ยามนี้นั่น
ยามนี่ละมันมี
มันยามฝน
ยามพ้น
แม่
ยุงมันก็มาถาเลยแหละเนาะ
ยามแล้งแล้วบ่มี
สิมาเก็บเขาแล้วมันก็สิมาถาเลยแหละเนาะ
แม่น
เออก็ต้องดังไฟไว้ทุกคนนี่เห็นบ่ นี่เอากองนี่มาถาจังหน่อยแล้วก็ดังแล้วนี่
นี่เลยมา ถ่ายแม่เฮ็ดนี่แม่จะเต็มมาเอาเข้านี่เขาบ่มี
ไอ แม่ไม่ได้เอาแล้วก็ไผ่อ่ะ
เอาแหละลูก
เนื้อเหรอ
เขาตามทงค่อยนั่นลูก
เออคักแล้ว อันนี้คือเป็นฮีตคองของผู้ไทย
ฮีประเพณี
ประเพณีก็คืออันนี้นะคือเฮามาเอาเขามือแรกมาขูดเป็นเทื่อแรกชาวบ้านเฮาก็คือมาแหกสันเถาะ
แม่น แม่นแม่น
ก็ต้องแต่งคันแบบนี้คันหมากคันผู้บ่เฮ้อแต่งแต่ผู้
แม่น คันมากนี่แหละลูกเอ้ย
โอ้คันหมากเนาะให้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
แม่น อืม
จักว่าลูกหลานมาก เก็บเขาผลผลิตเมื่อกินเด้อจังซี่เนาะ
อืม ให้ลูก ว่าอยู่ดีมีแฮง
ให้อยู่ดีไม่แห้งเฮ็ดหยังก็ให้ได้ให้ดีเนาะ
แม่น
โอ้
แต่ต้องใส่แบบนี้
แบบบ้านเฮากะถ้าหูดเขาใส่กระสอบก็เอาไข่ใส่กระสอบไว้ได้
แม่น
มา
ให้มันไข่ขึ้นเรื่อยๆเออ
แม่น เออหีดเพื่อหีดมันลูกเอ้ย
โอ้หิดไฟหิดมันเนาะเออเขาทานี่เพิ่นแต่งครับ
เออ เคยแนวใดกันแนวนั้น
แต่งบอกเจ้าที่เจ้าทางว่ามาเอาเขาเอาน้ำแล้วเด้อจังซี่พอมาเฮ็ดอยู่ที่อยู่ทางเพิ่นเนาะ
แม่น
ทางนั้นก็เริ่มดังไฟแล้วบัดนี้ ก่อไฟไว้ให้มันอุ่นใจเนาะ
แม่
แม่นนี่ดอกเห็นควันไฟอุ่นใจได้คนเฮาเนาะ
ไปให้คันไฟตุดตาตุดตา
ไปให้แล้วเห็นควันไฟลุกข้างใต้ข้างเหนือก็โอ้ย มีคนมาพูดเขาแล้วจังซั่นได้เนาะ
แม่
ในเมื่อได้ดับอยู่บ่บัดนี้
ดับ
ถ้าบ่ดับก็ย้านมันเกิดไฟใหม่เนาะ
แม่